สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง Nooring Channel ค่ะ มื้อนี้หนูริงก็มีบักไม้มาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้า นั่นก็คือบักไข่เด้อจ้ะอยู่บ้านเขาเอิ้นบักไข่แต่ว่าทางอื่นเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้คือกันเด้อจ้ากินแบบนี่มันสุกแบบเต็มที่มันมันสุกแบบเต็มที่มันก็เลยแตกเนาะจ้ะนี่จะแตกแบบหน่วยบ่แตกก็มีอยู่เดะแต่ว่ามันจะหน่วยน้อยๆโอ๊ยบ่แม่นมันบ่ทันได้สุกแรงหอมหอมพี่น้องหอมแรงเลยอื้อเป็นตาแซ่บคักเดี๋ยวเด้อจ้ะมาเบิ่งเนื้อข้างในมันตาแซ่บบ่พี่น้องโอ้ข้อยเตรียมช้อนมาเรียบร้อยเอามีเม็ดบ่นี่อ๋อมีอยู่มักมักกินเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ามาซิมนำกันนี่เนื้อมันสิคือจั่งไข่แดงเนาะหวานสุกแรงแล้วหวานเนื้อนุ่มนุ่มอันนี้ซื้อซื้อนำยายในหมู่บ้านเด้อจ้ะเบิดหมู่บ้านมีเพิ่นมีผู้เดียวล่ะจ้ะมีต้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านได้กินนำเพิ่นทุกปีคันทันเดะเพิ่นเก็บมาขายอื้อแซ่บคักมันหวานมันหอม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 แรงอีหลีปีละครั้งได้กินปีละครั้งเด้อจ้ะพี่น้องอะอื้อเปลือกเพิ่นก็บางบางบางแรงอื้อแซ่บห่างหายไปหลายมื้อบ่แม่นไปเกือบสิบมื้อบ่พี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปไปเฮ็ดงานมาเด้อจ้ะบ่ทันได้ลงคลิปการทำงานให้เบิ่งเนาะว่าไปเฮ็ดหยังมาไปเฮ็ดงานก็คือไปเป็นสตาฟไปเป็นสตาฟอยู่บนรถทัวร์ไปเป็นสตาฟอยู่บนรถทัวร์ก็แบบว่าคืออิหยังว่าติผู้ลางคนเขาอาจจะบ่รู้เนาะว่าอิหยังสตาฟบนรถทัวร์รถทัวร์นี่คือรถทัวร์ท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง เป็นรถท่องเที่ยวสตาฟอะคือแบบมีหน้าที่หน้าที่ไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟผ้าเย็นเสิร์ฟอาหารอยู่เทิงรถเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แบบว่าก็แบบว่าเวลาลูกทัวร์ลงแม่นบ่พี่น้องขึ้นรถมาเฮาก็นับเช็กคนจั่งซี้นะจ้ะเช็กคนว่าครบบ่หน้าที่เฮาก็บ่ได้มีหยังหลายหรอกพี่น้องแค่แบบติดตามไอ้ลูกทัวร์ของเฮานะแซ่บแซ่บแรงอืมคันผู้ใดอยากกินนำบ่มีขายเด้อค่ะ ต้องหากินเองเด้อจ้ะคือจั่งไอ้ <laughs> มันเห็นหนูกินไอ้บักเหมาเนาะพี่น้องไปเห็นอยู่ตลาดยายเพิ่นขายก็เลยซื้อซอยเพิ่นเขาเจ้าก็เลยมาถามนะมาถามข้อยว่าไอ้ว่าข้อยขายบ่ <laughs> บ่ได้มีขายเด้อจ้าซื้อเพิ่นมากินมีเม็ดมีเม็ดอยู่สองเม็ดอืมแซ่บเก็บเม็ดไว้ถ้าปลูกต่อค่ะแต่ว่าคันมีขายก็จะเป็นแบบผลไม้อิหยังน้อที่มันจะบ่แม่นหน่วยแนวนี้เนาะมันจะเป็นหน่วยยาวๆเขาเอิ้นหมากอิหยังน้อคือบักไข่นี่ล่ะเขาเอิ้นบักไข่คือกันบ่ฮึหนูก็บ่รู้สิมีขายแต่ว่าหนูว่าอันนั้นบ่แซ่บบ่แซ่บคือคือแบบนี้อยากกินบักพลีพวนแต่บ่ทันเห็นไผขายอยู่อืมเนื้อเพิ่นงามงามนุ่มนุ่มเนื้อนุ่มแรงจ้ะ เฮ็ดงานมาเพิ่งมาฮอดเมื่อวาน เพิ่งมาฮอดเมื่อวานตอน สองสามทุ่มนี่ล่ะจ้ะ อืมพี่น้อง อันหนูเอาไหมลูก ลูกสาวกันนอน นอนซักหัวแรง นอนซักหัวแรงตื่นมาก็งอแง ไปทั่วหลอกหันไปลาวใต้มาพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตก น้ำตกบ้านเขาก็งามอยู่เดะแต่ว่า ย้าน มันสูง กับอีกน้ำตก น้ำตกคอนพะเพ็งน่ะพี่น้องมันเป็นตาย้าน มันเป็นคือจั่งไอ้ น้ำป่าไหลหลากนี่เนาะ มันเป็น มันเป็นน้ำสีแดงแดงเนาะ พอดีไอ้หนูไปมันเป็นช่วงน้ำขึ้น น้ำโขงเขาขึ้น กินไหมครับ ไปเล่นกับพี่โนไป น้ำตกคอนพะเพ็งมัน มันเป็นน้ำสีแดงแดงเขาเอิ้นไอ้ น้ำตกไอ้ไข่มุกไข่มุกอิหยังนี่แหละเนาะหนูก็จำบ่ได้ เป็นตาย้าน แต่ว่าน้ำตกที่งามงามอะ น้ำตกตาดฟาน น้ำตกตาดฟานนี่งามเด้อพี่น้อง มันจะมีหม้องไอ้ ที่เขาโหนสลิงไปเนาะพี่น้อง โอ๊ยหม้องโหนสลิงเป็นตาย้านแรง เข้าไปเบิ่งใน เข้าไปเบิ่งในคลิป ดาราเขาก็ไปหลายอยู่เดะพี่น้อง ไปไปเล่นสลิงเนาะ แต่ว่าโอ๊ยหนูเห็นหนูย้านคัก แนมลงไปนี่แบบโอ๊ย คือเหว คือเหวนี่ บ่กล้า ไปยืนเบิ่งเขา เล่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูจะเอาลงให้เบิ่งอยู่ในช่องหนูแหละ ที่เขาโหนสลิงหนูถ่ายมาอยู่ ไปลักถ่ายเขา <laughs> มาฮอดเมื่อยแรงพี่น้องเมื่อวาน เมื่อยก็เลยทันได้ตัดคลิป ทันได้ตัดคลิปนอนพักเอาแรง วันที่สิบแปดมีไปอีกค่ะ อาทิตย์นี้มีไปอีกไปทางจันทบุรีค่ะ ผู้ใดอยู่ทางจันทบุรีพ้อกันเด้อจ้ะพี่น้อง ไปพ้อกันเด้อค่ะ ไปแถวไอ้ อิหยังเกาะปลากระเบนปลากระเบนอิหยังนี่ล่ะ จำบ่ได้ทันได้เบิ่งโปรแกรมเลยค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วทันได้เบิ่ง โอ๊ย จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เอาผลไม้มาฝากกันเนาะค่ะ เอาบักไม้บ้านเฮาเอิ้นบักไม้เนาะมาฝาก มื้อนี้ก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า มื้อนี้หนูลิงก็ขอฝากช่องน้อยๆของหนูลิงเนี่ยเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูลิงเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ